ในดินแดนห่างไกลมีตำนานเล่าขานถึงอสูรผู้ทรงพลังที่ปรากฏขึ้นทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวงอสูรตนนี้ มีนามว่าอสูรจันทรา ซึ่งเชื่อกันว่ามันสามารถควบคุมพลังแห่งดวงจวนและใช้มันเพื่อทำลายล้างหมู่บ้านและเมืองที่มันพุ่งเป้า ชาวบ้านในเมืองลั่วชิงต่างหวาดกลัวทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวงมาเยือนหลายคนพยายามซ่อนตัวอยู่ในบ้านบางคนเดินทางออกจากเมือง เพื่อหาที่ปลอดภัย แต่ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากอสูรจันทราได้ทุกครั้งที่มันปรากฏ มันจะกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทาง เฟิ่งหลงเป็นชายหนุ่มที่เติบโตมาในเมืองลั่วชิงแม้ว่าเขาจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับอสูรจันทรามากมาย แต่เขาไม่เคยเชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตเช่นนั้นจริงๆ จนกระทั่งคืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวงปรากฏขึ้นเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยคาดคิดก็เกิดขึ้น ในคืนนั้นเมืองลั่วชิงถูกโจมตีโดยอสูรจันทราที่ปรากฏตัวอย่างไม่ทันตั้งตัวร่างของมันสูงใหญ่และมีดวงตาสีทองที่ส่องแสงเหมือนกับดวงจันทร์ มันใช้พลังจากแสงจันทร์ในการทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าบ้านเรือนพังทลายผู้คนต่างวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว เฟิ่งหลงยืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย เขาไม่สามารถทนเห็นบ้านเกิดของเขาถูกทำลายได้อีกต่อไปด้วยความกล้าหาญที่เกิดขึ้นในหัวใจ เขาตัดสินใจว่า เขาจะต้องทำบางอย่างเพื่อหยุดยั้งอสูรจันทรา เมื่อวันรุ่งขึ้น หลังจากที่อูนจันทราหายไปเฟิ่งหลงเริ่มต้นออกเดินทาง เพื่อค้นหาวิธีที่จะหยุดมัน เขาได้พบกับผู้เฒ่าชาง ซึ่งเป็นผู้ที่รู้เกี่ยวกับตำนานของอสูรจันทรา ผู้เฒ่าชางเล่าว่าอสูรจันทราเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากพลังมืดที่หลอมรวมกับพลังแห่งจันทรา มันสามารถควบคุมพลังของดวงจันทร์ได้ และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ด้วยอาวุธธรรมดา แต่ในตำนานยังมีการกล่าวถึงกระจกจันทราศักดิ์ซึ่งสามารถสะท้อนพลังของดวงจันทร์และทำให้อสูรจันทราอ่อนแอลงได้ เฟิ่งหลงรู้ว่าการตาหากระจกจันทราศักดิ์เป็นเพียงความหวังเดียวที่จะสามารถหยุดยั้งอสูรจันทราได้เขาตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหามัน แต่เขาก็รู้ว่าหนทางข้างหน้านั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายที่เขาไม่เคยเผชิญมาก่อน หลังจากที่หมู่บ้านลั่วชิงถูกทำลายลงโดยอสูรจันทราเฟิ่งหลงตัดสินใจ ที่จะเริ่มต้นการเดินทางตาหากระจกจันทราศักดิ์เขารู้ดีว่ากระจกนี้เป็นสิ่งเดียวที่มีพลังพอที่จะสะท้อนแสงของดวงจันทร์และทำให้อสูรจันทราอ่อนแอแรง เฟิ่งหลงออกเดินทางจากหมู่บ้านของเขา โดยไม่รู้ว่ากระจกจันทรานั้นถูกซ่อนอยู่ที่ไหน เขาเดินทางข้ามภูเขาและหุบเขา เพื่อค้นหาความช่วยเหลือจากผู้เฒ่าที่เคยได้ยินตำนานของกระจกจันทรา วันหนึ่งขณะที่เฟิ่งหลงเดินทางลึกเข้าไปในป่าทึบเขาได้พบกับเหอหลิงหญิงสาว ผู้เป็นผู้พิทักษ์แห่งภูเขาศักเหอหลิง เคยได้ยินเรื่องของอสูรจันทรามาก่อน และเธอรู้ว่าภารกิจของเฟิ่งหลงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอก็ตัดสินใจช่วยเขาในการค้นหากระจกจันทรา ข้าเคยได้ยินว่ากระจกจันทรานั้นถูกซ่อนอยู่ในวัดโบราณที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง เหอหลิงบอกเฟิ่งหลง แต่ทางไปวัดนั้นเต็มไปด้วยกับดักและอุปสรรคที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่คู่ควรเข้าถึงกระจกได้ เฟิ่งหลงรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการทดสอบความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเขาเขาและเหอหลิงตัดสินใจเดินทางไปยังยอดเขาที่วัดโบราณตั้งอยู่ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในภูเขา พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายไม่ว่าจะเป็นภูเขาหินที่ลาดชัน หรือลำธารที่เชี่ยวกราก เมื่อพวกเขาเดินทางไปถึงวัดโบราณพวกเขาพบกับประตูหินขนาดใหญ่ที่มีสัญลักษณ์จันทราสลักอยู่บนประตูมันคือสัญญาณของกระจกจันทราเฟิ่งหลงรู้ว่านี่คือทางเข้าสู่กระจกศักดิ์สิทธิ์แต่เขาก็รู้ว่าทางข้างหน้ายังมีอุปสรรคอีกมากมายที่ต้องเผชิญ ข้าไม่กลัวสิ่งใด เฟิ่งหลงกล่าวข้าจะไม่หยุดจนกว่าจะได้พบกระจกจันทราข้าจะหยุดยั้งอสูรจันทราและปกป้องผู้คนของข้า เมื่อเฟิ่งหลงและเหอหลิงผลักประตูหินโบราณที่สลักสัญลักษณ์จันทราเข้าไปพวกเขาก็ได้พบกับห้องโถงขนาดใหญ่ภายในวัดที่มีแสงสลัวจากแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาผ่านช่องบนหลังคาโบราณผนังของวัดถูกปกคลุมไปด้วยลวดลายสัญลักษณ์จันทราที่เก่าแก่ดูเหมือนว่าวัดนี้จะมีอายุนับพันปี ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในวัดเสียงคลื่นลมพัดผ่านประตูหินข้างหลังพวกเขาทำให้ประตูปิดลงอย่างเงียบๆการเดินทางครั้งนี้ไม่มีทางถอยกลับแล้ว พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ทันใดนั้นพื้นหินใต้เท้าของพวกเขาก็เริ่มสั่นสะเทือนเสียงหินเลื่อนดังมาจากทุกทิศทางเฟิ่งหลงและเหอหลิงรู้ว่าพวกเขาได้กระตุ้นกับดักโบราณของวัดจันทราแล้ว พื้นห้องเริ่มแยกออกเผยให้เห็นเหวลึกที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นหินเฟิ่งหลงต้องใช้ความรวดเร็วในการกระโดดข้ามเหวในขณะที่เหอหลิงใช้ความคล่องแคล่วในการหลบหลีกกับดักที่ถูกปลดปล่อยออกมาพวกเขาต้องผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยกับดักซึ่งมีทั้งลูกธนูที่พุ่งออกจากผนังและกำแพงที่เคลื่อนเข้ามาเพื่อบดขยี้ผู้ที่ไม่สามารถผ่านไปได้ เราต้องใจเย็นและระวังตัวให้มาก เหอหลิงกล่าวขณะที่เธอช่วยเฟิ่งหลงหลบเลี่ยงกับดักที่พุ่งเข้ามา เมื่อพวกเขาผ่านกับดักต่างๆไปได้พวกเขาก็พบกับห้องลึกลับที่มีบรรยากาศเงียบสงบท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลงมาในห้องนั้นมีแท่นหินที่วางอยู่ตรงกลางและบนแท่นนั้นคือกระจกจันทราศักดิ์ที่พวกเขาตามหา เฟิ่งหลงเดินเข้าไปใกล้กระจกจันทราแต่ก่อนที่เขาจะหยิบมันขึ้นมาเสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นจากความมืด ผู้ที่ต้องการครอบครองกระจกนี้ต้องพิสูจน์ตนว่าเป็นผู้ที่คู่ควร ทันใดนั้นร่างเงาของนักรบโบราณปราณปรากฏขึ้นจากแสงจันทร์มันเป็นนักรบที่ถูกเลือกให้ปกป้องกระจกจันทราเฟิ่งหลงรู้ว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายนี้ไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอดจากกับดักแต่เป็นการพิสูจน์ความกล้าหาญและหัวใจที่บริสุทธิ์ การต่อสู้ระหว่างเฟิ่งหลงและนักรบโบราณเริ่มต้นขึ้นนักรบมีพลังจากดวงจันทร์ที่แข็งแกร่งพวกเขาใช้ทั้งทักษะและความเร็วในการต่อสู้ขณะที่แสงจันทร์ส่องลงมาจากด้านบนเพิ่มพลังให้นักรบที่แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้ง เฟิ่งหลงรู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะนักรบนี้ได้ด้วยกำลังเพียงอย่างเดียวแต่เขาเชื่อว่าการพิสูจน์ความตั้งใจและจิตใจที่มุ่งมั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาผ่านการทดสอบนี้ได้ การต่อสู้ระหว่างเฟิ่งหลงและนักรบโบราณดำเนินไปอย่างดุเดือดร่างของนักรบโบราณเปล่งแสงจากพลังจันทร์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาจากเพดานโบราณจะทำให้นักรบแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆขณะที่เฟิ่งหลงพยายามใช้ทักษะทั้งหมดที่มีเพื่อหลบหลีกและต่อสู้ เฟิ่งหลงเริ่มเหนื่อยล้าแต่ในใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขารู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเอาชนะนักรบด้วยพละกำลังแต่เป็นการพิสูจน์ความกล้าหาญและหัวใจที่มุ่งมั่นที่จะปกป้องผู้คนของเขาจากอสูรจันทรา เจ้ามีหัวใจที่แข็งแกร่ง นักรบโบราณกล่าวขณะพุ่งเข้าโจมตีเฟิ่งหลงอีกครั้งแต่ความกล้าหาญของเจ้าเพียงพอหรือไม่ที่จะเผชิญหน้ากับพลังของดวงจันทร์ เฟิ่งหลงรับมือกับการโจมตีอย่างยากลำบากแต่ในหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวังที่เขาจะสามารถหยุดยั้งอสูรจันทราได้เขารู้ว่าความมุ่งมั่นของเขาจะต้องพิสูจน์ออกมาให้เห็น ทันใดนั้นเฟิ่งหลงนึกถึงคำสอนของผู้เฒ่าชางที่กล่าวว่า กระจกจันทราศักดิ์นั้นไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นพลังที่สะท้อนจิตใจที่แท้จริงของผู้ถือครอง เมื่อเฟิ่งหลงตระหนักถึงสิ่งนี้เขาจึงหยุดโจมตีและวางดาบลงเขามองตรงไปที่นักรบโบราณด้วยความสงบในใจเขายืดอกยอมรับการทดสอบและความท้าทายโดยไม่หวาดกลัว ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำลายสิ่งใดข้ามาเพื่อปกป้องผู้คนของข้าข้ามาที่นี่ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น เฟิ่งหลงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น นักรบโบราณหยุดนิ่งเมื่อได้ยินคำพูดของเฟิ่งหลงร่างเงาของเขาเริ่มจางหายไปในแสงจันทร์ เจ้าได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของใจเจ้าแล้ว นักรบกล่าวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายไปในเงามืดทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบในห้องโถง เฟิ่งหลงเดินเข้าไปหยิบกระจกจันทราศักดิ์จากแท่นหินพลังของมันอบอุ่นและเปล่งประกายราวกับแสงจันทร์เขารู้ว่าด้วยกระจกนี้เขาจะสามารถต่อกรกับอสูรจันทราและปกป้องดินแดนของเขาได้ หลังจากที่เฟิ่งหลงได้รับกระจกจันทราศักดิ์เขารู้ว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับไปยังเมืองลั่วชิงเพื่อต่อสู้กับอสูรจันทราและยุติความโหดร้ายที่เกิดขึ้นทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เมื่อเขากลับมาถึงเมืองลั่วชิงบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันผู้คนต่างซ่อนตัวอยู่ในบ้านอย่างหวาดกลัวเนื่องจากพวกเขารู้ว่าคืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง เวลาที่อสูรจันทราจะปรากฏตัวอีกครั้ง เฟิ่งหลงยืนอยู่กลางเมืองมือกำกระจกจันทราแน่นขณะที่ดวงจันทร์เต็มดวงเริ่มส่องสว่างบนท้องฟ้าเสียงคำรามของอสูรจันทราดังขึ้นจากความมืดมันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งร่างยักษ์ย้ายของมันถูกปกคลุมด้วยแสงจันทร์ดวงตาสีทองของมันส่องแสงเจิดจ้าอย่างน่ากลัว คราวนี้ข้าจะหยุดเจ้าเฟิ่งหลงกล่าวพร้อมยกกระจกจันทราขึ้นสูงแสงจันทร์สะท้อนออกจากกระจกส่องแสงไปยังอสูรจันทราที่กำลังพุ่งเข้าหาเขา อสูรจันทราร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราดมันพยายามจะหลบหนีแสงจากกระจกแต่แสงจันทราที่สะท้อนจากกระจกศักดิ์สิทธิ์นั้นทรงพลังเกินกว่าจะต้านทานได้ร่างของอสูรจันทราเริ่มสั่นสะท้านและพลังของมันค่อยๆอ่อนแอลง พลังของเจ้าไม่อาจทำลายล้างแสงแห่งความหวังได้ เฟิ่งหลงกล่าวขณะที่แสงจันทร์จากกระจกค่อยๆทำให้อสูรจันทราสลายหายไปในความมืด เมื่ออสูรจันทราถูกทำลายดินแดนลั่วชิงก็กลับคืนสู่ความสงบแสงจันทร์ที่เคยเป็นภัยต่อผู้คนกลับกลายเป็นแสงสว่างที่นำพาความสงบสุขกลับมาอีกครั้งชาวบ้านออกมาจากที่หลบซ่อนและเฉลิมฉลองการที่เฟิ่งหลงสามารถหยุดยั้งอสูรจันทราได้ เฟิ่งหลงรู้ว่าภารกิจของเขาสำเร็จลุล่วงแล้ว แต่เขาก็ยังคงรักษาความถ่อมตัวไว้ เขาเข้าใจว่าพลังของกระจกจันทราไม่ได้มาจากอำนาจลึกลับเพียงอย่างเดียว แต่เป็นพลังแห่งความมุ่งมั่นและจิตใจที่บริสุทธิ์ของผู้ที่ถือครองมัน ข้าไม่ใช่ผู้กล้าแต่ข้าทำสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อปกป้องผู้คนของข้าเฟิ่งหลงกล่าวกับชาวบ้านที่ขอบคุณเขา การเดินทางของเฟิ่งหลงได้สิ้นสุดลงแต่ตำนานของเขาจะถูกเล่าขานไปตลอดกาลในฐานะผู้ที่ใช้พลังแห่งจันทรา เพื่อปกป้องดินแดนจากอสูรจันทรา